ครับ สวัสดีครับ เสน่ห์มาแล้ว เข้าป่าพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศดีดีพี่น้องเลยอากาศเย็นยามมื้อเช้า ฟ้าครึ้มพี่น้อง ก็เลยมาหาสมุนไพร เอาไว้ให้พี่ให้น้องเบิ่งไว้ให้พี่ให้น้องหาพี่น้องเห็นหาพี่น้องเอาไปใช้ ยาสมุนไพรอย่างตาเสน่ห์คือพามาเบิ่งดุแท้ โอ้กะพามาเบิ่งหั่นละพี่น้องเอ้ยเพื่อยังให้พี่ให้น้องมีอยู่ดีมีแฮง เอาไว้บำรุงร่างกายท่านชายเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งพี่น้องว่าสมุนไพรตัวนี้มันแม่นหยังพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องมาไผว่างเข้ามา ผมนี่คือสมุนไพร อบเชยตัวผู้หรืออบเชยตัวเมียล่ะพี่น้อง นี่มันแม่นอบเชยตัวผู้หรืออบเชยตัวเมียมันไผรู้ก็บอกเลยเด้อพี่น้องเด้อ สิพาพี่พาน้องมาขุด เอาหากมันพี่น้องเอาไว้บำรุงร่างกายเด้อพี่น้องเด้อ อัน ท่านชาย ท่านใดที่ร่างกายอ่อนแอ เข้ามาเบิ่งพี่น้อง เพื่อสิได้มาเบิ่งว่าสมุนไพรตัวใดเอาไว้บำรุงร่างกายเฮาได้พี่น้อง คือบ้านผมเอิ้นเครือต้นหมาเด้อพี่น้องเด้อนี่ มันมีประโยชน์หลายอย่างพี่น้องหากของเพิ่นเช่นเอาไปบำรุงร่างกาย เอาไปเฮ็ดขนมก็ได้พี่น้องเอาไปเฮ็ดตำใส่ข้าวโป่งเด้อพี่น้องเด้อ บำรุงร่างกายเอาไปต้มกิน เอาไปดองเหล้า เอาไปเข้ากับยาตัวอื่นได้เลยพี่น้องเด้อว่าแล้วก็มาพี่น้องขุดเลยพี่น้อง ว่าแล้วก็ขุดเลยพี่น้อง มันจะขุดง่ายอยู่พี่น้อง หลายได้พี่น้องเอ้ยมันนี่ ขุดง่ายเพราะยังดินมันอ่อนพี่น้องเอ้ย ดินอ่อนพี่น้อง นี่พี่น้องได้แล้ว หนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ได้แล้วหนึ่งฮะ เอาไว้บำรุงร่างกายท่านชายอันนี้เครือต้นหมาพี่น้องบ้านผมอ้นคือเครือต้นหมา หรืออบเชยตัวผู้อบเชยตัวเมียแหละพี่น้อง บำรุงร่างกายท่านชายได้อย่างดีพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วก็ขุดอีกสักก่อนพี่น้องแล้วจังคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งแล้ว มันหลายอยู่พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง สอง เดี๋ยวพ่อสิไถพี่น้องเลย พี่น้อง พอได้อยู่ นี่พี่น้อง เมื่อยได้พี่น้องไหม นี่แหละครับผม เอิร์ดอบช่วยตัวผู้พี่น้อง เอาไปตากแห้งได้พี่น้องเด้อ ดองเหล้า บำรุงร่างกายท่านชายได้ดีพี่น้องเลย เมื่อย <laughs> เอาไปดองเหล้าต้มกินก็ได้พี่น้อง ดองเหล้าเอาไปใส่กับยาตัวอื่นได้เด้อพี่น้องเด้อ เช่น โดบบุรุล้ม สั่งกรณี ใส่กาวเครือแดง ฮักปักคมหมดนั่นแหละพี่น้องเลย ใส่ได้หลายตูพี่น้อง ดองประมาณเจ็ดมื้อ ถึงสิบมื้อ กินได้เด้อพี่น้องเด้อ ร่างกายท่านอ่อนแอ กินไปประมาณสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ น้องชายท่านก็สิเริ่มมาทำงานตามปกติ ว่าง่ายๆคือนกเขาขันท่านละพี่น้อง นกเขามันบกขันมาหลายปี กินไปสักอาทิตย์กว่าๆนกเขาท่านจะเริ่มขันพี่น้อง มันสิต่อได้ดีพี่น้องเอ้ยน้องชายก็สิเริ่มมาทำงาน ขันหูจักแล้วก็หาอยู่หากิน ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าอบช่วยตัวผู้อบช่วยตัวเมียเฮ้อว่าบ้านผมเอิ้นตดเครือตดหมาหั่นล่ะ ให้ท่านหาอยู่หากินลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตามผมบอกหั่นละตามสูตรที่ผมบอกหั่นละ มันมียาตัวใดเนี่ยใส่กันได้พี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาเอาไปใส่ยาตัวอื่นแล้วมันมันสิ คุณภาพมันสิดีขึ้น พี่น้องเอ้ยถ้าเฮาต้มตัวเดียวได้บ่ได้คือกันแต่มาหักบ่ดีปานใด สู้ก็เฮาเอาไปใส่ยาตัวอื่นแล้วมันสิดีกว่าพี่น้องเอ้ย เอาหูจักแล้วก็หาอยู่หากินลองเบิ่งพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบด้วยครับเด้อขอขอบคุณขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผม ฝากซ่องน้องใหม่นำเด้อพี่น้องเด้อซ่องบัวหลวงมาแล้วครับผม